สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2564 ค่ะ โดยคลิปนี้เป็นคลิปทายดวงของชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถือว่าชาวราศีกุมนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินได้งานแบบฟลุกๆค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานสายมูและสายต่างประเทศนะคะ จะมีความรุ่งเรืองในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นพิเศษเลยละค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายโดยละเอียดกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีกุมกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีกุมเป็นราศีกลางธาตุลมค่ะ มีดาวพระราหู ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเป็นดาวประจำตัวค่ะ ชาวราศีกุมนั้นมักมีบุคลิกแคล่วคล่องว่องไว เฉลียวฉลาดทันทน จับผิดเก่ง ช่างสังเกต ปฏิภาณไหวพริบดี ชอบการเรียนรู้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ สนุกสนานร่าเริง เจ้าชู้มีเสน่ห์ มนุษยสัมพันธ์ดี เอาพวกเอาพ้อง ใจกว้าง จิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้คน เหมือนเป็นนักสังคมสงเคราะห์เลยล่ะค่ะ แล้วก็เป็นพวกสายเปย์อีกด้วยนะคะ รักใครเนี่ย รักจริงรักจังค่ะ รักแรง เกลียดแรง ขี้หึง เป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมา ทำอะไรจะเอาจริงเอาจัง ถึงขั้นหลงไหลและทุ่มเทเลยล่ะค่ะ แต่สักพักก็จะเบื่อ แล้วก็ไปหลงไหลกับสิ่งอื่นต่อไปค่ะ จึงทำให้ชาวราศีกุมนั้น มักจะมีพรสวรรค์ดีค่ะ หยิบจับทำอะไรได้หลากหลาย เพราะทำมาเยอะนั่นเองค่ะ เป็นพวกมี sixth sense ดีนะคะ คาดการเหตุการณ์ได้อย่างแม่นยำ มักฝันแม่น แล้วก็เป็นพวกที่มักสนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับ เช่น โหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา การทำฌานสมาธิ เป็นต้นค่ะ และสำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มีกลุ่มดาวถึง5ดวงด้วยกัน เดินจรอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาท่านค่ะ ซึ่งในเรือนวินาศนั้น ถือว่าเป็นจุดมุมอับของดวงดาวนะคะ ในทางโหรถือว่าดาวเบียนลัคนาค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีกุมก็อย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ท่านจะคิดจะตัดสินใจทำอะไร จะหยิบจับทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกอบอาชีพการงาน การใช้เงินใช้ทอง รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆนะคะ ท่านต้องวางแผนแล้วก็คิดอ่านให้รอบคอบก่อนทำเสมอค่ะ เพราะอาจมีโอกาสเกิดปัญหาเกิดความผิดพลาดต่างๆขึ้นได้ โดยข้อผิดพลาดต่างๆนั้นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เกิดขึ้นจากผู้อื่นหรอกนะคะแต่มักจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อของตัวท่านเองนั่นเองค่ะดังนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านจะทำอะไรก็ให้มีสติระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ และตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงปลายเดือนท่านจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่อยากอยู่บ้านค่ะสำหรับท่านที่ work from home มาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะท่านจะเริ่มรู้สึกอยากออกไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆโดยในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวยังสถานที่ที่สวยงามและตระเวนหาร้านอาหารที่อร่อยๆที่ถูกปากรับประทานอีกด้วยค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของกิจกรรมการงานบ้างนะคะทางด้านการงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านยังคงเดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะซึ่งหมายถึงความมั่นคงความเจริญเติบโตความก้าวหน้าจึงส่งผลให้การงานของชาวราศีกุมนั้นยังคงมีความเติบโตก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับบางท่านที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะในช่วงนี้ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ค่ะให้ปัญหาต่างๆนั้นคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น อีกทั้งในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะดาวพระเกตยังคงเดินจรในเรือนการงานของท่านก็ส่งผลให้ท่านมีโอกาสได้งานแบบฟลุกๆนั่นเองค่ะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับของเก่าของโบราณงานสายมูที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับเร้นลับ งานประเภทหมอสักอักขระเลขยันต์หมอดูหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ขายวัตถุเครื่องรางของมงคลและรวมถึงกลุ่มคนที่ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงวันสงกรานต์นะคะดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านเดินจรได้ตำแหน่งประและตำแหน่งราชาโชคค่ะส่งผลให้ในช่วงปลายเดือน การงานของท่านอาจมีปัญหาให้ต้องปรับปรุงแก้ไขค่ะและในเดือนนี้นะคะหากการงานของท่านมีปัญหาให้ต้องปรับปรุงแก้ไขเมื่อแก้ไขแล้วผลงานชิ้นนั้นล่ะค่ะอาจจะเกิดเป็นผลงานระดับ masterpiece สำหรับท่านเลยนะคะ และท่านที่มีโครงการที่ทิ้งร้างมาเนิ่นนานแล้วท่านสามารถนำโครงการดังกล่าวนั้นเอามาปัดฝุ่นเพื่อสร้างให้เกิดเป็นผลประโยชน์และรายได้ค่ะ ส่วนท่านที่ทิ้งร้างลูกค้ามาเนิ่นนานแล้วนะคะก็อย่าลืมแวะเวียนเข้าไปหาหรือว่าโทรเข้าไปพูดคุยเพื่อสานความสัมพันธ์ให้มันสดใหม่อยู่เสมอนะคะเพราะท่านมีเกณฑ์อาจจะได้ออเดอร์หรือว่าลูกค้าเก่าช่วยแนะนำลูกค้าใหม่ให้กับท่านก็เป็นได้ค่ะ และท่านที่มีสินค้าค้างสต็อกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงวันสงกรานต์ค่ะให้ท่านรีบนำสินค้าค้างสต็อกเหล่านั้นออกมาจำหน่ายนะคะก็จะช่วยทำให้ท่านนั้นสร้างกระแสเงินสดให้กับกิจการเป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ทางด้านการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่านเดินจรอยู่ในเรือนวินาศค่ะซึ่งเรือนวินาศนั้นก็ถือเป็นเรือนมุมอับของดวงชะตานะคะก็ส่งผลให้ชาวราศีกุมนั้นมีรายจ่ายมากนั่นเองค่ะเช่นอาจจะซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมข้าวของเครื่องใช้ที่ชำรุดเสียหายในบ้านเรือนของท่านนะคะรวมไปจนถึงการดูแลสุขภาพพลานามัยของคนในครอบครัวค่ะก็ส่งผลให้ชาวราศีกุมนั้นมีรายจ่ายจรค่อนข้างเยอะนั่นเองบางกลุ่มเนี่ยถึงขั้นขาดสภาพคล่องกันเลยทีเดียวชาวราศีกุมบางกลุ่มอาจหมายถึงการต้องนำเงินเก่าออกมาประคับประคองตัวเองนะคะ แต่บางกลุ่มค่ะจะมีความโชคดีได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจากคนรักคู่ครองของท่านหรือจากเพศตรงข้ามค่ะ โดยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะดาวพฤหัสบดีนั้นยังคงเดินเสริฐค่ะซึ่งการเดินเสริฐนั้นถือเป็นการเดินเร็วกว่าปกติของดวงดาวนะคะข้อนี้ถือว่าเป็นผลดีค่ะหากเกิดปัญหาต่างๆทางด้านการเงินขึ้นมาก็จะได้รับการคลี่คลายไปอย่างรวดเร็วเรียกว่าเหตุการณ์ทางด้านการเงินหากมันเกิดติดขัดขึ้นมาเหตุการณ์นั้นจะไม่ยืดเยื้อยาวนานค่ะมันจะคลี่คลายไปอย่างรวดเร็วนั่นเองโดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีฉลูและปีขาลนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหมุนในมืออีกด้วยละค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักบ้างนะคะ ในเรื่องของรักๆใคร่ๆในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะท่านไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะและตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์เป็นต้นไปท่านค่อนข้างจะมีโชคในเรื่องของความรักสักหน่อยค่ะโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะคะท่านจะพราวเสน่ห์เป็นพิเศษเลยละค่ะซึ่งอาจหมายถึงการปรับลุคใหม่ของตัวเองให้ดูดีขึ้นบางท่านอาจเปลี่ยนทรงผมมีการช้อปปิ้งเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าถือหรือว่าเครื่องสำอางหรือว่าน้ำหอมขวดใหม่นะคะ เพื่อปรุงแต่งตัวเองให้ดูดีดูมีเสน่ห์ขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้คนโสดนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังท่านจะได้พบเจอบุคคลที่มีลักษณะเจ้าชู้มีเสน่ห์ค่ะมีนิสัยออกแนวโอ้อวดเล็กน้อยใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็เป็นพวกสายเปย์อีกด้วยนะคะหากมีบุคคลลักษณะดังกล่าวเข้ามาขายขนมจีบก็อย่าเพิ่งผลีผลามเปลืองตัวเปลืองใจนะคะท่านควรคบแบบรักษาระยะห่างไปสักพักหนึ่งก่อนค่ะเพราะอาจเป็นไปได้ว่าบุคคลดังกล่าวเนี้ยเจ้าชู้แล้วก็ทำตัว friendly พูดคุยขายขนมจีบกับเขาไปทั่วค่ะ โดยหลังจากวันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปท่านจึงจะมีโอกาสพบเจอคู่แท้เมื่อถึงตอนนั้นค่อยเดินหน้าแบบเต็มที่ค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรก คนรักคู่ครองของท่านจะมีโลกส่วนตัวสูงค่ะ ซึ่งอาจหมายถึงปัญหาบางอย่างที่เขาต้องคิดตามลำพัง ขอให้ท่านหมั่นเอาใจใส่ดูแลความรู้สึก ห่วงหาอาทรคนรักคู่ครองของท่านเพิ่มขึ้นสักหน่อยนะคะ เพราะอาจเป็นไปได้ว่าคนรักคู่ครองของท่านอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ที่ต้องได้รับการช่วยเหลือและแก้ไขจากท่านค่ะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะสำหรับท่านที่สงสัยว่าคนรักคู่ครองของท่านจะแอบไปมีกิ๊กอยู่หรือเปล่า เพียงท่านแค่พูดคุย แล้วก็ทำความเข้าใจเขาสักหน่อยนะคะ คนรักของท่านก็จะสารภาพทุกอย่างที่มีอยู่ในใจกับท่านค่ะ โดยการพูดคุยแบบเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะ จะช่วยหล่อหลอมความรักความผูกพันของท่านและคนรักให้มีความแน่นแฟ้นขึ้นอีกด้วยค่ะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คนรักคู่ครองของท่านจะมีความเซนซิทีฟ มีความน้อยอกน้อยใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่บ่อยครั้ง ขอให้ท่านใส่ใจสักหน่อย เช่น เอาอกเอาใจเพิ่มสักนิด หรือพาไปท่องเที่ยว หรือพาไปรับประทานอาหารอร่อยๆนอกบ้าน แล้วสถานการณ์ต่างๆที่ดูเหมือนจะแย่ ก็จะกลับดีขึ้นได้เองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพพลานามัยบ้างนะคะ ในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงช่วงปลายเดือนค่ะ ท่านมีเกณฑ์ปวดหัวตัวร้อน จากสภาวะร้อนเกินในร่างกาย รวมไปจนถึงระบบการย่อยอาหารมักมีปัญหานะคะ อาจเกิดกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อย แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหาร ท่านมีเกณฑ์ติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารนะคะ ทำให้เกิดท้องเสียได้ง่ายค่ะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ เอาเป็นว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับประทานอาหารอะไรเนี่ย ขอให้ท่านเน้นล้างมือให้สะอาด แล้วก็เน้นรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ก็จะช่วยได้มากเลยละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีกุมที่เกิดในปีฉลูและปีขานนะคะ ถือว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านค่อนข้างจะมีโชคลาภเป็นพิเศษเลยละค่ะ โดยงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้ เคล็ดเสี่ยงโชคของท่าน ให้ท่านนำโพยเก่าหรือว่าลอตเตอรี่ใบเก่าที่ไม่ถูกในงวดก่อนๆ ให้นำตัวเลขดังกล่าวกลับมารีรันซื้อซ้ำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นโชคลุ้นลาภกันค่ะ ส่วนเคล็ดเสี่ยงโชคในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ ให้ท่านหยิบธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาพิจารณาค่ะ หากมีตัวเลขที่เขียนด้วยดินสอหรือปากกาปรากฏอยู่ ก็ให้นำตัวเลขตรงนั้นล่ะค่ะ มาลุ้นเสี่ยงโชค และหากไม่มีตัวเลขดังกล่าวปรากฏอยู่ ก็ให้ท่านหยิบธนบัตรที่ถูกใจขึ้นมาสักหนึ่งใบนะคะ แล้วนำเลขท้ายของธนบัตรที่ท่านรู้สึกถูกอกถูกใจนั้นไปเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นโชคลุ้นลาภกันค่ะ โดยการทำนายดวงของอาจารย์กบนี้อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดวงดาวตั้งรับกับดาวจรที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขอให้ชาวราศีกุมนั้นโชคดีมีความสุข ท่านหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอให้มีโชคลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ซื้อหวยถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่ และรวยกันแน่นๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิว แล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ